ถอยไม่ทัน อ้ายตากล้องถอยไม่ทัน ตากล้องถอยไม่ทันแล้ว
กันเดี๋ยวตากล้องจะโดนเหยียบเออหอก
เออ โอ้ยตากล้องถอยไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยภูมิห่างๆน้องลูก เออ อ่า สู้ๆอ่าเร็ว ให้ยายจ๋าดูดิ ขับไปรับยายจ๋าได้แล้วตอนนี้ไปโรงเรียนกันได้แล้วเนี่ยปั่นไปเลยสองคน
ไม่มีใครมา
จ้ะ
ไอ้กุ้ง
ครับ
ปั่นไปแบบนี้เอากัดก็หวานหมูไว้ดิเป็นเป็นถนนปูนหน่อยปั่นไปเร็วป๊า
แม่หนูอยากเลี้ยวอีกอ่ะ แม่หนูอยากเอาอีกอ่ะ
ดเลย
เอาอีกเหรอ ไปสิจัดไป
เดี๋ยวถ้าฟ้ามืดแล้วกลับบ้านนะ
เดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยว
ถ้าไม่กลับบ้านผีมาหลอกแน่
มาเลยแม่อยู่ข้างหลัง
อ้าวของหนูมันต้องอยู่นู่น
อะไรคะ
ไอ้นู่นอ่ะ
มาเลยตามแม่มา เดี๋ยวอีกหน่อยหนูก็ปั่นได้เร็วแล้ว
จ๋า
ปั่นริมริมลูกริมริมเออริมริมอย่างเงี้ยถนนริมโล่งๆเนี่ย ใช่อย่าไปอยู่ตรงกลางตรงกลางหินมันสูง
แล้ว พี่ภูมิ ไปตรงไหน
พี่ภูมิไปนู่นแล้ว เนี่ยไปริมริมไปริมริมเออ
ไม่ต้องอย่าเพิ่งเลี้ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เลี้ยวปาตาไป
มาต่อมาเลย
ต่อเลยต่อเลย เอาฟรีเอาฟรีเอาดัน
ฟรีสด
ดันดัน โอกาสดันดิ
ก็ต้องประปั่นริมริมนี้ ริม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  ริมริมมันจะไม่ฟรีใช่ค่ะ เก่งที่สุดเลย เฮ้ยฝนลงเม็ด
แม่รถฟรี